สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาและก็วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงความหมายของการวิจัยนะครับ แล้วก็หลักการในการวิจัยเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้นด้วยที่ปัญหานะครับ ปัญหาคืออะไรนะครับ เราก็ทราบกันอยู่แล้วปัญหาก็คือสิ่งที่ มันเป็นอุปสรรคนะครับ หรือมันเกิด สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนนะครับ อุปสรรคในการเรียนนะครับ ความยุ่งยากในการดำเนินชีวิต หรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นก็เป็นปัญหาละนะครับ ความขัดสน ความแร้นแค้นพวกนี้ก็เกิดปัญหาได้นะครับ ความไม่เท่าเทียมกัน หรือความวุ่นวายในสังคม สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาทั้งสิ้นนะครับ ทั้งที่อยู่รอบตัวเรา หรืออยู่ในสังคมนะครับ หรืออยู่ในประเทศ หรืออยู่ในโลกของเราเนี้ยนะครับ ปัญหาต่างๆ แต่คราวนี้ปัญหาอะไรนะครับที่จะถือว่าเป็นปัญหาของการวิจัยได้นะครับ ปัญหาการวิจัยคืออะไร ปัญหาการวิจัยก็คือประเด็นที่ผู้วิจัยนะครับได้ตั้งคำถาม เพราะว่าเราเกิดความสงสัยนะครับ เราจึงตั้งคำถามแล้วก็อยากจะหาคำตอบที่มันถูกต้องนะครับ ตามความเป็นจริงด้วยกระบวนการของการวิจัยนะครับ คือผู้วิจัยอยากจะรู้ถึงปรากฏการณ์หนึ่งว่ามันคืออะไร มันเกิดเมื่อไหร่นะครับ มีลักษณะเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย เมื่อเราตั้งคำถามแล้วนะครับ ปัญหานี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการตอบคำถาม หรือเราอาจจะหาแนวทางเพื่อมาตอบคำถามหรือปัญหาที่เราตั้งไว้นะครับ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่นะครับ หรือเป็นการยืนยันความรู้นะครับ การหาข้อยุติหรือข้อโต้แย้งนะครับ รวมถึง จะหาวิธีการพัฒนาแนวนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่ง อาจจะกล่าวได้ว่า นะครับ ปัญหาก็คือสภาพที่คาดหวังนะครับ expectation นะครับ ที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงนะครับ actuality นะครับ โดยส่วนที่แตกต่างกันนั้นก็คือช่องว่างหรือ gap นะครับ ซึ่ง gap นี่แหละก็คือปัญหาของการวิจัย นะครับ ก็คือ เมื่อมันมีปัญหานะครับ ก็คือมันเกิด ความ สภาพที่เราคาดหวังไว้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างสภาพที่เราคาดหวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่มีความแตกต่างกันกับสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละคือปัญหาของการวิจัยนะครับ แล้วปัญหาการวิจัยมันมาได้ยังไง มันเกิดจาก ตรงไหนนะครับ เราก็มาดู ใกล้ๆตัวเราก่อนว่า ปัญหาการวิจัยเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดจาก ตัวเราเองนะครับหรือตัวผู้วิจัยเองนะครับโดยใช้ประสบการณ์นะครับสังเกตนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะครับใช้ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานนะครับสังเกตสภาพการทำงานนะครับการดำรงชีวิตในประจำวันหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราก็ได้นะครับหรือทฤษฎีแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจนะครับ ซึ่ง หากผู้วิจัยไม่เห็นด้วยนะครับหรือมีความสงสัยก็จะทำให้ได้ปัญหาวิจัยใหม่ๆขึ้นมานะครับโดยอาจจะทำวิจัยเพื่อตรวจสอบทฤษฎีก่อนนำเอาทฤษฎีมาใช้ก็ได้นะครับ หรือนะครับปัญหาการวิจัยนั้นอาจจะเกิดจากข้อเสนอแนะของผลงานวิจัยต่างๆนะครับเมื่อเราอ่านครับผลงานวิจัยต่างๆแล้วจะมี ช่วง ท้ายๆนะครับที่เป็นช่วงของการ ให้ข้อแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆเราก็จะเอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็น ตัวที่ขยายขอบข่ายเพื่อมาหานะครับ เป็นปัญหาการวิจัยได้นะครับหรือจากงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทคัดย่อนะครับที่อาจารย์ได้ใส่งานให้พวกเราได้ไปสืบค้นนะครับงานวิจัยนะครับรวมถึงบทคัดย่อต่างๆนะครับของแต่ละคนมาแล้วเนี่ย ก็ลองอ่านดูนะครับอยากจะให้พวกเราได้อ่านดูทำความเข้าใจดูนะครับว่า งานที่เราได้สืบค้นมานั้นเนี่ยนะครับเขาทำอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็มันตรงกับ สิ่งที่เราสนใจหรือไม่นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นในแง่มุมต่างๆที่ผู้วิจัยได้ทำไว้ นะครับเราก็จะได้ทราบนะครับว่า มันมีผู้ ได้ ดำเนินการวิจัยอย่างไรไปแล้วบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับหรือวารสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยก็ทำให้เราได้ทราบนะครับว่า งานวิจัยนั้นๆเนี่ยเขามีข้อค้นพบอะไรและเขามีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นการไปสอบถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือผู้ชำนาญที่เกี่ยวข้องนะครับหรือคลุกคลีกับงานวิจัยต่างๆหรือในสาขาที่เราสนใจนะครับเราก็อาจจะได้แนวคิดนะครับความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากบุคคลท่านนั้นเนี่ยนะครับมา รวบรวมนะครับแล้วก็สร้างเป็นปัญหาการวิจัยหรือเป็นหัวข้ออะไรต่างๆได้นะครับ รวมถึงนะครับปัญหาการวิจัยอาจจะเกิดจาก มีหน่วยงานนะครับหรือมีองค์กรนะครับต่างๆที่ได้กำหนดทิศทางหรือแนวทางนะครับตามนโยบายนะครับ หรือกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ที่เขาตั้งไว้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นแหล่งทุนนะครับให้กับผู้วิจัยนะครับได้ ไปกำหนดปัญหาให้ตรงกับยุทธศาสตร์ตรงกับนโยบายนะครับหรือทิศทางนะครับของหน่วยงานนั้นๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเรื่องของสำนักงานวิจัยนะครับหรือ หน่วยงานแหล่งทุนต่างๆนะครับเขาอาจจะ เป็นหน่วยงานนะครับที่ต้องการจะพัฒนากระบวนการ เช่น พัฒนานวัตกรรมที่พัฒนาด้านของเศรษฐกิจ นะครับ อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องไปตั้ง คำถามงานวิจัยปัญหางานวิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การพัฒนานวัตกรรมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น หรืออาจจะเราไป เข้าร่วมนะครับประชุมสัมมนาทางวิชาการนะอาจจะแลกเปลี่ยนอาจจะเห็นการนำเสนอแนวคิดทฤษฎีหรือองค์ประกอบต่างๆนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่ น่าสนใจแล้วก็อาจจะมา วิเคราะห์เป็นประเด็นนะครับเป็นปัญหางานวิจัยใหม่ๆได้นะครับ อาจจะเป็นเหตุการณ์หรือประเด็นปัญหาหลักที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับเช่นตอนนี้อาจจะสนใจเรื่องของ การเมืองการปกครองนะครับเรื่องของรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยเราก็จะมาทำงานวิจัยในด้านนี้อย่างเงี้ยครับที่กำลังเป็น ปัญหาหรือกระแสหลักนะครับในสังคมปัจจุบันก็ได้นะครับ การปฏิบัติงานในหน้าที่เนาะก็คือเรามีความคลุกคลีมีความคุ้นชินกับการทำงานโดยปกติแล้วนะครับบุคลากรในองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ เมื่อเกิดปัญหาในการทำงานนะครับก็อาจจะ ตั้งปัญหาการวิจัยนะครับที่จะช่วยให้การปฏิบัติงานการปฏิบัติหน้าที่นั้น นะครับ ดีขึ้นนะครับก็สร้างปัญหาเป็นปัญหาการวิจัยขึ้นมานะครับ ซึ่ง แหล่งที่มาเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้วิจัยได้ตกผลึกประเด็นนะครับเพื่อนำไปสู่การกำหนดปัญหาการวิจัย ที่มีเหตุผลมีเหตุผลทางวิชาการที่รองรับในการเลือกปัญหาที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเราเองได้ นะครับ แล้วปัญหาแบบไหนนะครับปัญหาการวิจัยแบบไหนที่ มันจะดีนะครับหรือเราจะเลือกปัญหาวิจัยยังไงดีนะครับให้มันเหมาะสม นะครับก็มี5ประการนะครับที่มันสอดคล้องกับ5ประการนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกปัญหาการวิจัยที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าหัวข้อนั้นเนี่ยมันน่าสนใจไหมนะครับคือมันทำให้ผู้วิจัยนั้นเกิดความสนใจจริงไหมนะครับไม่ใช่เพียงแค่อยากรู้แค่คำตอบ แต่กระบวนการที่ได้มาซึ่งคำตอบนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน นะครับหัวข้อของงานวิจัยนั้นสามารถทำได้จริงไหมนะครับมีความเป็นไปได้ในการปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะครับหัวข้อนั้นมีความสำคัญและมีคุณค่านะครับให้แนวคิดในการทำความเข้าใจกับทฤษฎีนำไปสู่การปฏิบัติได้นะครับหัวข้อการวิจัยต้องถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณด้วยนะครับแล้วก็ เป็นหัวข้อที่สามารถจัดการได้นะครับต้องสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของผู้วิจัยเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นแล้วเราจะเลือกนะครับปัญหาการวิจัยอย่างไรที่มันเหมาะสม นะครับ ก็การคัดเลือกปัญหาที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือปัญหาที่เลือกจะต้องมีความ ยากง่ายสั้นยาวที่มันเหมาะกับความรู้ความสามารถของผู้วิจัยเองนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น 3 ประเด็นในการพิจารณาก็คือ 1 ก็คือด้านของตัวผู้วิจัยเอง 2 ปัญหาที่วิจัยที่เราจะทำเนี่ยกับสภาพอื่นๆนะครับที่เอื้อต่อการทำวิจัยนะครับเรามาดูปัญหาแรกก็คือ ไม่ใช่ปัญหาแรกคือองค์ประกอบแรกนะครับที่เราจะ ทำนะครับงานวิจัยนั้นเนี่ย ว่าปัญหางานวิจัยนั้นเหมาะสมหรือไม่นะครับก็คือว่าเราต้องดูว่ามันตรงกับตัวผู้วิจัยเองหรือไม่นะครับตรงกับความสนใจของเราจริงไหมนะครับเรามีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะทำงานเรื่องนี้ได้จริงๆหรือไม่นะครับเราสามารถที่จะควบคุมนะครับและก็จัดการปัจจัยภายนอกได้หรือไม่นะครับปัจจัยภายนอกก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลานะครับเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์นะครับที่จะใช้หรือเครื่องมือต่างๆที่จะ ดำเนินการในการวิจัยนั้นเนี่ยนะครับหรือความสามารถของผู้วิจัยเองในการที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆในเรื่องนั้นๆเนี่ยนะครับเรามีความสามารถเพียงพอไหมนะครับ2ก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยหรือองค์ประกอบทางด้านสังคมก็คือ มันปัญหานั้นมันยังคงน่าสนใจอยู่ไหมมันยังคงอยู่ในยุคในสมัยนี้อยู่ไหมนะครับมันคือมีความเป็นปัจจุบันนะฮะก็คือมีความเป็นทันสมัยสอดคล้องกับเหตุการณ์ในสังคมณขณะนี้หรือไม่นะครับ มันต้องไม่ ซ้ำซ้อนนะครับคือไม่ได้มีคนที่ดำเนินการวิจัยในลักษณะนี้มาแล้วนะครับซึ่งถ้าหากซ้ำซ้อนมันก็ต้องมีความที่แตกต่างกันออกไปนะครับในเรื่องของความใหม่ของเชิงวิชาการนะครับ ปัญหาการวิจัยเนี่ยมันช่วยให้ ตอบโจทย์สังคม นะครับหรือเสริมสร้างความรู้ให้กับสังคมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ใครที่จะได้ประโยชน์นะครับหรือใครที่จะเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ สุดท้ายก็คือด้านของสภาพนะครับที่เอื้อต่อการทำวิจัยนะครับหรือองค์ประกอบด้านปัญหาและอุปสรรคของการวิจัย นะครับการพิจารณาและการสำรวจของตัวเองนะครับของผู้วิจัยเนี่ยระหว่างการดำเนินการเนี่ยจะพบปัญหาอะไรได้บ้างนะครับเราต้องมีการเตรียมตัวว่าตลอดเส้นทางนะครับที่เราจะดำเนินการวิจัยนั้นเนี่ย นะครับในระยะระหว่างนั้นเนี่ยนะครับระยะทางระหว่างที่จะไปถึงคำตอบนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้เจออะไรบ้างอุปสรรคจะมีอะไรบ้างแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างมันต้องวางแผนนะครับเพื่อเราจะได้หาทางแก้ปัญหานะครับได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะครับแล้วก็ เมื่อเราวางแผนครบหมดแล้วเรามีการเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วอย่างนี้ถึงจะเหมาะนะครับถึงจะเข้าสู่ปัญหางานวิจัยที่เราเลือกได้ดำเนินการจริงได้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือว่า หัวข้องานวิจัยของเราเนี่ยนะครับ เราจะขาดการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เราต้องมีทฤษฎีรองรับมีข้อมูลนะครับ backup นะครับที่ มากพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นไปตามหลักของวิชาการ นะครับ เราต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องมีการวางแผนนะครับในการดำเนินการวิจัย ไม่ใช่ว่าทำไปโดยที่ไม่มีการวางแผนนะครับ มันก็จะเกิดอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็มันก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินการ งานวิจัยได้ครบตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็ มันก็จะเกิดอุปสรรคมากมาย เราก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ปัญหางานวิจัยที่เราตั้งขึ้นมานั้นเนี่ย มันกว้างเกินไปไหม นะครับ ถ้ากว้างเกินไปมันก็จะเกิดอุปสรรคปัญหาได้นะครับ มันก็จะ ไม่มีความนุ่มลึกนะครับ หรือ เข้าถึงกับประเด็นปัญหาเฉพาะเจาะจงได้ชัดเจนเพียงพอ นะครับ ต้องไม่เร่งรีบนะครับในการดำเนินการวิจัยนะครับ แล้วก็ หาข้อมูลมาทดสอบไม่ได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมการวิจัยจึงต้องเริ่มที่ปัญหาด้วยล่ะ นะครับทำไมต้องกำหนดปัญหางานวิจัยล่ะนะครับทำไมต้องมีแต่ปัญหาทำไมต้องมีแต่ปัญหาถึงจะทำงานวิจัยได้นะครับ เพราะว่านะครับจะมีคำตอบก็คือว่า ปัญหานะครับในการกำหนดงานวิจัยนั้นเนี่ยนะครับที่เรากำหนดเพื่อ นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการทำวิจัยได้ นะครับ มันจะทำให้เราได้วางแผนได้ถูกต้องในการทำวิจัยนะครับ และมันจะทำให้เราได้ ออกแบบนะครับเครื่องมือที่เหมาะสม นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆด้วย นะครับ ช่วยให้เราได้ตั้งสมมติฐานกำหนดสมมติฐานได้ตรงกับปัญหาของการวิจัย แล้วก็ช่วยให้ผู้วิจัยพบว่าจะทำวิจัยในเรื่องนั้นๆได้หรือไม่นั่นเอง นะครับ ดังนั้นการกำหนดปัญหาการวิจัยเนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินการวิจัย เนื่องจาก การกำหนดปัญหาวิจัยที่เฉพาะเจาะจงทำให้ผู้วิจัยสามารถกำหนดคำถามและวัตถุประสงค์ได้อย่างชัดเจน นะครับ เมื่อเรา ตั้งคำถามนะครับ และเรากำหนดวัตถุประสงค์ได้แล้ว นะครับ มันก็จะนำไปสู่การออกแบบการวิจัย นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งนั่นเองนะครับ มันก็จะทำงานได้อย่างรัดกุมและมีทิศทางในการ วิจัยนะครับได้ชัดเจนขึ้น ดังนั้น การกำหนดปัญหาวิจัยควรมีความเป็นเหตุเป็นผลในการเชื่อมโยงกับสภาพความเป็นจริงตามบริบททางการศึกษา และความเป็นไปได้ในการดำเนินงาน ผู้วิจัยอาจจะลดความกว้างของประเด็นปัญหาลงนะครับ เพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับ เพื่อให้ประเด็นนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้น มันก็จะมีอยู่ 3 วิธีนะครับ ที่จะเป็นการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อให้ปัญหานั้นมันชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของประเด็นย่อย นะครับ ก็คือว่าเราก็อาจจะกำหนดประเด็นที่เราจะทำการวิจัยมาก่อนในระดับกว้างๆ เสร็จแล้วเราก็ระบุประเด็นย่อยๆนะครับ ในปัญหาที่เราสนใจ แล้วก็เขียนคำอธิบายเป็นประเด็นย่อยๆ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างประเด็นต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับปัญหา โดยเราสามารถวิเคราะห์ปัญหาโดยใช้ผังความคิดได้นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ ระดับกว้างๆก็คือผู้วิจัยเนี่ยต้องการจะศึกษาผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเน้นประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมความรู้ความตระหนักและทักษะปฏิบัติด้านอัคคีภัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับนี่ก็เป็นแบบกว้างนะครับ ก็คือเราต้องการที่จะศึกษาผลของการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นประสบการณ์ นะครับ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความตระหนักต่างๆของเด็ก ประถมนะครับ คราวนี้ ปัญหาวิจัยระดับเฉพาะก็คือว่า เราก็ต้องการทำไมครับ เราต้องการจะศึกษาผลเนี่ย โดยอะไรนะครับ เราก็อาจจะ เปรียบเทียบใช่ไหมครับ โดยการเปรียบเทียบความรู้และความตระหนักด้านอัคคีภัยของ นักเรียนประถมเนี่ยทั้งก่อนและหลัง นะครับ การใช้รูปแบบนี้นะครับ หรือ เราจะเปรียบเทียบความรู้นะครับ และความตระหนักด้านอัคคีภัยเนี่ยระหว่างกลุ่มที่ใช้รูปแบบที่เราสร้างขึ้นกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้นะครับ เปรียบเทียบกัน2กลุ่ม หรือผู้วิจัยต้องการเปรียบเทียบทักษะปฏิบัติด้านอัคคีภัยของนักเรียนชั้นประถม กลุ่มที่ใช้รูปแบบ เทียบกับเกณฑ์เลย70%นะครับ เอาเกณฑ์เป็นตัวตั้งว่า 70% เนี่ยเด็กมีความรู้หรือไม่ นะครับ มีความรู้ความตระหนักเพิ่มขึ้นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย โดยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะ ศึกษาผลด้วยวิธีผลแบบไหนนะครับ เป็นการเปรียบเทียบ นะครับ ก่อนใช้หลังใช้ไหม หรือเปรียบเทียบกลุ่มใช้กับกลุ่มไม่ใช้ไหม หรือเปรียบเทียบกับเกณฑ์นะครับที่ตั้งไว้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็อาจจะมา ทำ mind map นะครับ ผังความคิด นะครับ วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ และก็ใช้เทคนิคนะครับในการตั้งคำถามก็คือ อะไรทำไมอย่างไรนะครับ หรือ จะใช้ Who what where when why พวกนี้นะครับ นำไปสู่การกำหนดปัญหาที่ผู้วิจัยสนใจ อยากค้นหาคำตอบหรือแนวทางในการพัฒนา ซึ่งจะทำให้ปัญหาวิจัยและหัวข้อวิจัยนั้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ ดังนั้น ในการกำหนดปัญหาการวิจัยสำหรับการเขียนนำเสนอปัญหาวิจัยที่ดีเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนนะครับ เขียนให้ตรงกับหัวข้อปัญหา โดยสรุปสาระถึงความเป็นมาความสำคัญของปัญหาว่ามีเหตุผลอะไรทำไมถึงทำวิจัยเรื่องนี้ มีความเข้าใจถึงความสำคัญและคุณค่าปัญหาอย่างไร ต้องมีความน่าเชื่อถือ มีข้อมูลมา support นะครับ แล้วก็เป็นหลักฐานในการอ้างอิงแหล่งที่มา ควรจะต้องมีแนวคิดทฤษฎีนะครับ ที่มายืนยันนะครับ หรือมีงานวิจัยนะครับมายืนยันเพื่อให้มันมีความหนักแน่นหรือความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น นะครับต้องมีความสัมพันธ์กัน งานวิจัยบางเรื่องอาจมีปัญหางานวิจัยหลายประเด็นย่อยนะครับ ควรเขียนประเด็นย่อยเหล่านั้นให้มีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกัน การเรียงลำดับการนำเสนอประเด็นปัญหาก็ควรจะเรียง จากกว้างๆไปสู่แคบๆนะครับ ก็คือเรื่องทั่วไปก่อนนะครับ แล้วค่อยวกมาสู่งานวิจัยของเรานะครับ ดังนั้นในการกำหนดปัญหาการวิจัยเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือเขียนปัญหาวิจัยให้รวมกับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา นะครับ ก็อาจจะอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าบรรยายสภาพปัญหาโดยทั่วไป แล้วก็สรุปทิ้งท้ายนะครับว่า ตั้งเป็นประเด็นคำถามไว้นะครับ แล้วก็เขียนปัญหาวิจัยโดยขึ้นหัวข้อต่อจากความเป็นมาและความสำคัญ นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะของ พีระมิดสามเหลี่ยมคว่ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเริ่มต้นในการเขียนบรรยายแล้วก็จะเขียนทั่วไป แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็เริ่มมาสู่ความเฉพาะเจาะจง แล้วก็มาสรุปปัญหาที่เราตั้งปัญหาประเด็นปัญหาไว้นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปก็จะเขียนเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือส่วนที่ 1 ทั่วไปก่อน นะครับ กล่าวเกริ่นมาอย่างกว้างๆก่อนที่มันเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็นำมาสู่ความสำคัญและปัญหาประเด็นที่เราพูดถึงนะครับ หรือที่เราสนใจนะครับ จากนั้นก็มาพูดถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น โดยอ้างอิงเหตุผลหรือหลักฐานประกอบว่างานวิจัยชิ้นนั้นชิ้นนี้หรือจากสถิติที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นตัวเลขยิ่งดีนะครับ เพื่อให้เห็นว่าอ๋อมันมีสภาพปัญหาเกิดขึ้นจริงๆนะ มันมีปัญหาจริงๆนะครับ มาถึงส่วนที่มีงานวิจัยอื่นๆที่เขาทำบ้างไหมนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ แต่ว่ามันก็ยังขาดนะครับ ส่วนงานวิจัยที่เขาทำไว้จริง แต่ว่ามันยังขาดประเด็นที่เราสนใจอยู่นะครับ เราก็จะชี้ให้เห็นสุดท้ายว่าโอเคแหละ เราถึงอยากจะทำงานวิจัยชิ้นนี้ เมื่อทำแล้วนะครับ มันก็จะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างในการเขียนปัญหาการวิจัยนะครับ ก็คือ ชื่องานวิจัยก็คือการพัฒนาความสามารถ ในการสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านโอบรัก นะครับ เราก็พูดนะครับเกริ่นโดยทั่วไปกว้างๆก่อนว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญนะต่อการพัฒนาของประเทศไงนะซึ่งมันตรงกับแนวทางในการปฏิรูปการศึกษาที่ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนสำคัญ แล้วก็รวมถึงเราจะต้อง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เห็นไหมครับโดยเน้นในส่วนกว้างๆก็คือว่าทำไมครับเขาจะเน้นไปที่การพูดถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แล้วก็เน้นไปที่ระดับปฐมวัย เห็นไหมครับ นะเพื่อ ให้มันสอดคล้องกับประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเราจะพัฒนาความสามารถนะครับในการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของเด็กปฐมวัยก็คือเด็กอนุบาล2ซึ่งอยู่ปฐมวัยใช่ไหมครับเริ่มต้นอาจจะเกริ่นแบบนี้ นะครับไปก่อนหลังจากนั้นเราก็ชี้ประเด็นให้เห็นชัดมากขึ้น นะครับของการวิจัยมากขึ้น นะครับ ก็มาพูดถึงประเด็นตะกี้คือเน้นในการทรัพยากรมนุษย์เน้นเรื่องของปฐมวัยใช่ไหมครับต่อมาก็จะมาเน้นเรื่องของการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาเห็นไหมครับ ก็เริ่มเจาะมามากขึ้นว่าเรากำลังพูดถึงอะไรเรากำลังพูดถึงการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะของเด็กเนี่ยมันคืออะไรมันมีความ สำคัญอย่างไร นะครับ แล้วก็ มาเน้นในสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นว่าแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับปัจจุบันเห็นไหมครับเด็ก ปฐมวัยเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับการพัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาเท่าที่ควรเห็นไหมครับก็เริ่มมาพูดถึงว่าทุกวันนี้สภาพปัญหานะมันยังมีอยู่นะครับเด็กปัจจุบันนี้เด็กปฐมวัยเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร เราพูดเองไหมเราเองไหมไม่ใช่นะครับเราก็มาอ้างอะไรครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ก็คือ มีนักวิจัยหลายๆท่านนะครับก็พยายามเห็นไหมครับมีนักวิจัยหลายท่านพยายามสร้างกิจกรรมอันนี้ขึ้นมาเราก็อ้างอิงครับมีใครบ้างนะครับที่เราอ้างอิงก็มี สมชาย ณ นครนะครับสมควร ณ ถลางอย่างเงี้ย นะครับเขาก็ได้ ทำงานวิจัยชิ้นนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้มาแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็ สุดท้ายเราก็มาแสดงให้เห็นนะครับว่า ผลงานวิจัยของเราอะนะครับเราจะช่วยอะไรได้ นะครับ ซึ่งจากสิ่งสำคัญที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราจึงอยากที่จะทำไมครับจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก นะครับ โดยการพัฒนาความสามารถในการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือกับตา นะครับ ผู้วิจัยจึงสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สรุปเป็นขมวดเป็นประเด็นว่าเราสนใจเรื่องนี้จริงๆ อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นลักษณะของการเขียนนะครับ ความ ปัญหานะครับก็คือความสำคัญและที่มาของปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับ หรือนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะไม่ต้องเกริ่นมาก นะครับ ตัดไอ้ส่วนแรกของเมื่อกี้ออกไปก็คือโดยภาพรวมภาพกว้างออกไปนะครับ อาจจะเจาะมาที่ ความสำคัญของประเด็นของปัญหาของเราเลยนะครับ ก็จะตัดให้เหลืออยู่ 4 ส่วนก็ได้นะครับ เช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ การประเมินความพึงพอใจของนักศึกษาและอาจารย์ที่มีต่อแหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ต วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็เริ่มต้นโดยอะไรครับ เริ่มต้นโดยความสำคัญของประเด็นที่มานะครับของงานวิจัย คือบอกไปเลยว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันต่างๆ มากมายแล้วนะครับ โดยนะครับเราก็ต้องพูดถึง อินเทอร์เน็ตนะครับ ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งแล้วในปัจจุบันนะครับเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังเป็นภาพกว้างอยู่ แต่ให้เห็นถึงประเด็นว่าเรากำลังจะพูดถึงว่า แหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้น ก็ มาพูดถึงสภาพปัญหานะครับที่เกิดขึ้น ก็คือขมวดเข้าไปด้วยกันเลยนะครับ พูดโดยกว้างแล้วก็ ต่อไปที่ปัญหาที่เกิดขึ้นไปเลยว่าโอเคแหละ ทุกวันนี้นะ อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้มากมายอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าโอเคแหละ ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ สาขาออกแบบวิทยาลัยนานาชาตินี้นะครับ ก็ได้ให้บริการด้านการเรียนการสอนการสืบค้นนะครับ จากอินเทอร์เน็ต นะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือว่าข้อมูลที่หาได้มันไม่ตรงตามความต้องการนะครับ หรือใช้เวลาในการค้นหานานนี่คือปัญหาละเห็นไหมครับ แล้วประกอบกับมีผู้ใช้พร้อมกันหลายคน ส่งผลให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตลดลง นะครับ อีกทั้งนโยบายของอุดมศึกษามีนโยบายให้พัฒนาด้วย นะครับ ต้องมีการพัฒนาด้วย ก็เลยเหมือนกับว่า ปัญหาก็มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะ แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่ นโยบายก็คือว่าอยากจะปรับปรุงระบบนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากจะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะละไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีใครให้ความสนใจบ้างไหมนะครับ มีงานวิจัยอะไรบ้างไหมเขาบอกไปเลยว่าสำหรับกิจกรรมที่สามารถช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้นั้นก็มีนักวิจัยนะครับหลายท่านได้พยายามนะครับ ที่จะ อะไรครับเข้ามาแก้ปัญหา ก็สมมุตินะครับ อันนี้เป็นชื่อสมมุติเนี่ยได้พัฒนาเรื่องนี้เรื่องนี้ คนนี้ได้พบว่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างงานวิจัยอื่นขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ ก็สรุปประเด็นปัญหานะครับว่าโอเคแหละจากปัญหา เมื่อพิจารณาถึงแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะสนใจนะครับที่จะทำหรือจะพัฒนา นะครับระบบอินเทอร์เน็ตขึ้นมาได้ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ อย่างเงี้ยเนาะก็เป็นการสรุปว่าให้เห็นความสำคัญว่าโอเคแหละเราจะแก้ปัญหานะแล้วแก้ปัญหาแล้วจะช่วยให้อะไรมันดีขึ้นก็บอกไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะสำหรับการปรับปรุงให้มีคุณภาพต่อไปก็ว่าไป นะครับเนี่ยนี่ก็เป็นการ เขียนนะครับในบทแรกนะครับ โอเคเนาะก็ความแตกต่างก็เล็กน้อยแค่นั้นเองก็คือตัดในส่วนของอะไรครับส่วนที่1ในโดยทั่วไปนะครับกว้างๆทิ้งไป ก็อาจจะเริ่มที่ความสำคัญของปัญหาประเด็นวิจัยของเราที่เราสนใจเลยก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการทำงานวิจัยนะครับ ว่าเราจะ เกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนนะก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ตัดบางส่วนนะครับที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรหรือเราต้องการเพิ่มความหนักแน่นเพิ่ม Impact เพิ่มเพื่อให้เห็นถึงสภาพปัญหาระบบกว้างของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้แบบที่1นะครับเพื่อให้เห็นนะครับก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นในส่วนแรกนะครับของ ปัญหาการวิจัยรวมถึงการเขียนนะครับที่มาและความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้นิสิตทุกคนเนี่ยนะครับได้ กำหนดปัญหางานวิจัยนะครับ เนาะโดยให้สร้างประเด็นปัญหาการวิจัยขึ้นมานะครับแล้วก็ดูว่า งานวิจัยระดับกว้าง ปัญหางานวิจัยระดับเฉพาะเนี่ยลองเขียนมาดูนะครับว่า พวกเราพอจะเขียนได้ไหมนะครับ พวกเราพอจะเขียนได้หรือไม่นะครับก็ลองดูนี่ก็เป็นงานนะครับที่จะให้พวกเราได้ลองสืบค้นนะครับว่าเราจะเอาปัญหาอะไร